ชาสิน และขอ สวัสดีท่านอาจารย์กฤษณพงศ์พลคำคุณากร ท่านอาจารย์ภูวสิทธิ์จันแก้ว และท่านอาจารย์รัชกิจวรางพัฒน์สวัสดีค่ะ และขอสวัสดีเพื่อนสมาชิกที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณดรพรพิสุทธิ์เจริญวงศ์ผู้แนะนำให้ดิฉันเข้าสู่ธุรกิจ Prommit ค่ะ วันนี้ก็อาจจะเป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะเราก็ที่มาฟังฟังเนี่ยถือว่าทุกท่านเป็นผู้ที่รู้รู้พอๆกับที่น้อยรู้นะคะ เพราะว่าทุกท่านเนี่ยในห้องเนี้ย ติด พี เอ็ม สี่ กันแล้วทุกท่าน ฉะนั้นรู้แสนรู้ยังไง เรามาฟังกันอีกนะคะว่าเรารู้เราก็มาแบ่งปันกันได้ วันนี้บอกตรงๆว่าจะเล่าอะไรไปเพื่อนก็รู้แล้วอ้าปากยังเห็นลิ้นไก่อะเล่าอะไรก็รู้ เพราะเนื่องจากว่าสิ่งที่ฉันจะเล่าเนี่ยมันคือเรื่องจริง เรื่องจริงพูดสิบครั้งมันก็คือจริงอย่างเดิมนะคะ ไม่ใช่เป็นการสร้างเรื่อง ฉะนั้น พวกท่านทุกท่านเนี่ยเข้ามาที่บริษัทเนี่ยโชคดีแสนโชคดี เพราะอะไรพวกเราทุกคนเนี่ยรู้เลยว่าห้าเสาหลักของบริษัทเราอะเยี่ยมยอดขนาดไหน เริ่มต้นจากท่านประธาน คุณก็รู้อีกว่าคุณน่ะทุกท่านเนี่ยชี้หน้าได้เลยว่าคุณเข้ามาทำนี่เพราะอะไร คุณเห็นและคุณศรัทธาท่านประธาน เพราะท่านประธานเนี่ยเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญในเรื่องธุรกิจในด้านเอ่อผลิตภัณฑ์เหล่านี้ใช่ไหมคะ เมื่อเราเห็นเราเคยเป็นลูกน้องท่านมาก่อน เรารู้ว่าท่านประธานเนี่ยยอดเยี่ยมขนาดนี้เคยทำรายได้มาถึงสองร้อยล้านบาทเนี่ยเรารู้ว่าท่านรวยจริง ท่านประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เราถึงมั่นใจในบริษัทนะคะ และแค่นั้นยังไม่พอเมื่อสมัยที่ท่านเป็นลูกพี่เก่าของเราเป็นเจ้านายเก่าของเรา ท่านมี รหัสในองค์กรถึงหนึ่งล้านห้าแสนรหัสและมากกว่านั้นด้วยไม่ต้องไปคิดต่อนะคะ เมื่อเยอะอย่างนี้ท่านรู้ปัญหารู้ข้อบกพร่องรู้สิ่งดีว่าท่านจะทำยังไงจะมาดูแลพวกเรายังไง นี่คือสิ่งที่เรามั่นใจเราภูมิใจมากว่าท่านรู้แจ้งเห็นจริง วิสัยทัศน์ท่านไกล เรารู้ว่าวิสัยทัศน์ของท่านเนี่ยมองเห็นปัญหามองรู้ข้อบกพร่อง มองรู้ว่าสิ่งสิ่งที่จะสำเร็จทำได้อย่างไร เนี่ยแหละค่ะดิฉันภาคภูมิใจกับท่านมากเลย และประการที่สอง เราเข้ามาในบริษัทคุณก็เห็นแล้วนี่ว่าบริษัทที่นี่เนี่ยมันมั่นคงขนาดไหน ตึกอาคารห้าชั้นที่ใหญ่โตโอฬารเนี่ยเป็นเงินสดของท่าน โดยที่ไม่ต้องเช่าซื้อใครมาสิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้าสถานนี้ก็คงยังอยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือความมั่นใจที่เรารู้สึกภูมิใจกับบริษัท Prommit Global คุณเข้ามาเมื่อไหร่คุณจะได้เห็นสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินเป็นน้องๆ รู้ เก่งจัดของว่องไวทำอะไรก็แค่ว่องไวเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆมันคือความภูมิใจความมั่นคงที่เราเป็นหนึ่งในบริษัท Prommit เมื่อสิ่งเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ดี จุดเด่นไฮไลท์ผลิตภัณฑ์ทั้งเจ็ดรายการ สุดๆไม่อยากจะใช้คำว่าโคตรดีมันไม่สุภาพขอบอกได้เลยว่าสุดๆเพราะอะไร ผลิตภัณฑ์เป็นนวัตกรรมใหม่อย่างดีคุณก็รู้คุณทานกันแล้วทุกท่านเนี่ยคุณทานกันมาแล้วทุกคนฉะนั้นเนี่ยได้ผลลัพธ์กับตัวเราเอง เราสามารถที่จะทำให้ตัวเราเองจากแก่มาเป็นสาวได้อีกครั้งหนึ่ง ได้มีความรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทานตัวไหนอย่างเมื่อกี้อาจารย์รัฐกิจท่านสอน ขอโทษนั่งฟังไงยิ้มหัวเราะเพราะกูกินมาแล้วนะแล้วมันดีจริงเนี่ยอย่างดีท็อกร่างกายเนี่ยไอ้ จี เอฟ เนี่ยขอโทษอีตอนไม่กินสมัยก่อนเราโตจนแก่มาอายุหกสิบเราก็ไม่ได้ดีท็อกตัวเองเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความจำเป็น แต่พอเรามาเรียนรู้เรารู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงขอโทษเมื่อเรากินเข้าไปลำไส้สะอาดเนี่ยตดยังไม่เหม็นเลย เอานี่ไม่ได้แค่พูดเรื่องทะลึ่งนี่คือเรื่องจริงเพราะอะไรลมหายใจก็สะอาดหายใจมามันคือถ้าเกิดสมมุติเราหมักดองของเน่าๆไว้ข้างในไอ้ที่เขาบอกลำไส้หกเท่าตัวของร่างกายอันนั้นคือจริง แล้วคิดที่ลำไส้มันเคี้ยวคดรดเลี้ยวเนี่ยพอกินอะไรเข้าไปไม่ถ่ายออกมามันไปตกค้างอยู่ตรงข้อต่อเนี่ย ลมหายใจก็ไม่สะอาดกลิ่นตัวก็มีปากนี่ก็มีกลิ่นเพราะให้เราทำความสะอาดยังไงเราไม่ได้ใช้ไม้กวาดไปกวาดเหมือนกวาดบ้านถูกไหมแต่พอเรากิน จี เอฟ เนี่ยมันไป ล้าง หัวเลี้ยวหัวต่อคดเคี้ยวเลี้ยวรถ ขอโทษนี่นี่คุยได้เลยไม่ได้กินทุกวันก็จริงสามวันกินทีและยิ่งถ้าวันไหนคุณไปหมูกระทะมาคุณไปกินอะไรที่พิเศษนอกบ้านมากลับมาเล่นเลยซะเลยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งดีๆมันใช่เลย แล้วที่อาจารย์ท่านสอนว่า เมื่อคุณ จี เอฟ กินเข้าไประบายล้างลำไส้สะอาด มันสามารถที่จะดูดซึมนี่ผลิตภัณฑ์กินทุกรายการเหมือนกัน พอลำไส้สะอาดมันก็เห็นผลชัดเจนอย่างที่ณวันนี้ณตอนนี้ดิฉันจะบอกได้เลยว่า สิ่งที่คุณทานไปแล้วมันดูดซึมได้เห็นชัดเจนน่ะ มันใช่ เพราะอะไรอย่างคอลลาเจนเนี่ย คุณกินเข้าไปเถอะ คุณบอกว่าที่นี่แพงไหมดิฉันบอกได้เลยว่าไม่แพงเพราะอะไร ถ้าคุณไปกินผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาด สิบกล่องเห็นผลแต่ที่นี่กล่องแรกก็เห็นผล และยิ่งทานต่อเนื่องดิฉันบอกได้เลยขอคุยหน่อยกินมาแล้วสองปีครึ่ง บริษัทเปิดมาเกือบสามปี กินมาตั้งแต่รู้จักบริษัท ฉะนั้นคุณก็ดูแล้วกันริ้วรอยมันแค่ไหนมันลึกแค่ไหนแต่มันก็ทำตื้นได้แล้วข้อสำคัญนะคะทำไมดิฉันต้องใส่ส้นสูงมาดิฉันก็อยากจะอวดนะคะว่าเฮ้ยฉันยังแข็งแรงนะเว้ยเส้นสายยังสบายยังโฟสมัยก่อนนี่ขอโทษติดยกทรงก็ไม่ถึงนะคะเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนนี้ต้องหมุนฝืดมาข้างหน้าถึงจะติดได้เดี๋ยวนี้ดิฉันสามารถที่จะเออไปติดด้านหลังได้อันนี้บอกได้เลยว่าเส้นเอ็นที่มันยึดเนี่ยนี่ยกทรงใส่เนี่ยอะไรหน้าอกใหญ่ยกทรงนี้มันก็ฝังลึกมันปวดมันยันต้นคออย่างที่บอกแต่เดี๋ยวนี้สบายสบาย ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะดิฉันน่ะมันเป็นอะไรอ่ะนี่เล่าอาจจะไม่เป็นทางการนะคะเพราะเห็นคนกันเอง ปกติฉันเป็นความดันโลหิตสูงหน้ามืดเวียนหัวหัวเทหัวหมุนเนี่ยแหละก็นี่แหละค่ะก็ไอ้นี่ได้ตรงนี้ได้นี่วากาเมะวากาเมะนะคะอันนี้ ทำให้ดิฉันเลือดลมดี หัวเราะขำปกติมันกินทั้งทั้งคู่ไงแต่หยิบผิดว่าอะไรอีเซซามีนี่นะขอโทษนะต้องกินคู่ก่อนนอนนะคะเออถ้าจะเล่ากันจริงๆแล้วนี่จะบอกให้เลยเขียนเป็นโน้ตได้เลยว่าเช้ากินอะไรกินกาแฟกับเมตาฟู้ดนี่บอกได้เลยบางวันก็กินเป็นกาแฟพร้อมกาแฟกับเมตานะแต่บางวันเปลี่ยนสลับค่ะเดี๋ยวจะกินไม่ครบตัวกิน พี เอ็ม Coffee กับเมตาอุ้ยหอมกรุ่นและบอกให้ได้เลยว่า อี พี เอ็ม เนี่ยมันหอมกรุ่นยิ่งกับยิ่งกับซองเขียวนะเพราะอะไรมันแพงกว่านะแล้วมันเข้มข้นกว่านะหวานหอมอร่อยแล้วยังไงน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ดิฉันต้องบอกได้เลยว่าดิฉันไม่ได้แคร์เลยว่าดิฉันจะกลัวอ้วนเพราะดิฉันถือว่า อ้วนนิดหน่อยผู้หญิงอ้วนแล้วมันผิวพรรณแต่งตึงนะคะมันไม่ได้ตึงแค่หูแต่มันตึงทั้งตัวนะจ๊ะ อ่ะน่าจับต้องแล้วนะลูบอีกหน่อยได้ไหมช่วยลูบหน่อยสิว่ามันเนียนจริงหรือเปล่าเนี่ย ลูบให้เห็นผลฉะนั้นที่บอกได้เลยว่ามันเนียนนุ่มแค่ไหนเอาอะไรเหรอ เอ๊ะเอามาเด็กๆหนุ่มๆเนี่ยมันรูปดีเนี่ยคนแก่ไม่แม่กล้าด้วยเอารูปให้เห็นแต่ว่าป้าเนียนจริงหรือเปล่าอะไรอ่ะ ตาปรากฏว่าแก้มมันไม่ได้เนียนอะไรแต่มือน้องอะนุ่มจัง ฉะนั้นนะบอกได้เลยว่ามันเป็นความสุข ดิฉันนะนะบอกได้เลยถึงจะไม่ได้ทำยอดมากมายอย่างคนอื่นเล็กๆน้อยๆก็ยังภูมิใจแต่ที่สำคัญอย่างที่อาจารย์รัฐกิจท่านบอกว่าเห็นเลยว่าประกาศกล้องเนี่ย ไม่ได้กล้าประกาศเหมือนคนอื่นแต่กูบอกได้เลยว่ากลัวจริงจริงจริง เพราะฉะนั้นมันกินจริงจริงกินแบบเห็นผลกินอย่างชัดเจนฉะนั้นนะไม่ว่าใครนะคะที่แบบว่าอยากให้ present คนรุ่นเดียวกันเนี่ยชอบมากเลยเพราะอะไรแก่แต่ดูดีไหมอ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนทั้งเจ็ดรายการนะคะ บอกได้เลยคุณมั่นใจได้เลย มั่นใจเลยว่ากินแล้วมันเห็นผลชัดเจน ชัดเจนในที่นี้นะคะบอกได้เลยว่าคุณจะเอาตัวไหนถามฉันที่ตอบได้หมดนะเพราะฉันกินจริงเห็นผลชัดเจนวันนี้พอไหมลูกมันจะเวลามันจะเยอะกินเวลาคนอื่นเขาต้องขอขอบคุณบริษัท Prommit นะคะที่นะเขาก็เตรียมจะไล่ลงต้องขอขอบพระคุณท่านท่านประธานท่านรองนะคะที่ทำผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้มวลหมู่ประชาชนเนี่ยได้กินได้ใช้ได้เห็นผลชัดเจนกินแล้วยังต้องมีรายได้ได้อีกด้วยฉะนั้นนะคะทุกท่านคนจนคนรวยไม่สำคัญแต่มามาสำคัญให้มาที่นี่เหอะจับกินหมดแล้วกินเห็นผลชัดเจนคุณเสียอย่างอื่นเสียได้ กับการที่คุณจะเสียเงินแล้วเพื่อผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ตัวเองดูดีดีใช่ไหม ต้องต้องเชิญนะคะเชิญเชิญมาทุกท่านเชิญมาที่บริษัทเลยแล้วบริษัทเราหมูอย่าให้บอกเลยมันดียังไงทุกวันนี้ที่กล้าขึ้นมาพูดเสียงดังฟังชัดเพราะอะไรเพราะเราเรียนรู้เรามีออนไลน์ออฟไลน์โอ้แล้วนี่ถ้าไม่เคยเนี่ยพวกนี้บรรยายกันเก่งใจสุดยอดนี่